ฮัลโหล大家好วันนี้จะมาเรียนภาษาจีนจากเพลงอู่เว่ยกันนะครับ คืออู่เว่ยเนี่ยนะครับก็เป็นเพลงที่มาจากซีรีส์เรื่องถักทอรักที่ปลายฝันนะครับ หรือชื่อภาษาจีนว่า以家人之名นะครับผม การฟังเพลงเนี่ยก็เป็นวิธีเรียนภาษาอีกหนึ่งวิธีนะครับผม แต่จะดีมากที่สุดนะครับก็คือคุณเนี่ยรู้ด้วยนะครับว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคำศัพท์คำไหนที่คุณไม่เข้าใจเนี่ยต้องไปเปิดหาในพจนานุกรมนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาแปลชื่อเพลงนี้กันก่อนนะครับ เพลงนี้เนี่ยชื่อว่าอูเว่ย คำว่าอูเว่ยนะครับก็แปลว่าไม่กลัวนะครับ หรือว่าปราศจากความกลัวก็ได้นะครับคำว่าอูเนี่ยมันแปลว่าไม่มีปราศจากหรือว่าไร้ซึ่งอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ ส่วนเว่ยเนี่ยก็แปลว่าหวาดกลัวนะครับผม ดังนั้นสองคำนี้รวมกันเนี่ยก็คือ ปราศจากความหวาดกลัว หรือว่าไร้ซึ่งความหวาดกลัวนะครับ ก็คือไม่กลัวนั่นเองนะครับผม เรามาเริ่มฟังเพลงกันเลยครับผม
亲爱的，有时候觉得好累。
โอเคครับสำหรับประโยคแรกนะครับ亲爱的有时候觉得好累คือคำว่า亲爱的เนี่ยก็แปลว่าที่รักนะครับสามคำรวมกันเลยนะครับไม่ต้องไปแปลแยกนะครับ คือ亲爱的เนี่ยเป็นคำที่คุณสามารถไปเรียกแฟนของคุณก็ได้นะครับ หรือคุณจะไปเรียกคู่ชีวิตของเราก็ได้สามีภรรยาหรืออะไรเงี้ยว่า亲爱的ก็คือที่รักนะครับ ส่วน有时候เนี่ยแปลว่ามีบางครั้งอะไรเงี้ยหรือว่าบางครั้ง แล้วก็觉得好累นะครับ觉得好累เนี่ยก็คือรู้สึกเหนื่อยมากนะครับคำว่า觉得ก็คือรู้สึกนะครับ อย่างเช่น ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยชอบเขานะครับ ภาษาจีนเขาพูดว่า我觉得我不太喜欢他แล้วก็好累ตรงนี้นะครับ แปลว่าเหนื่อยมากนะครับ ไม่ได้แปลว่าเหนื่อยดีนะครับ好นะตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าดีนะครับผม แต่好นะตรงนี้มีความหมายเดียวกับคำว่าเหินนะครับ ที่แปลว่ามากนะครับผม อย่างปกติถ้าเกิดคุณจะพูดว่าสูงมากเนี่ย คุณก็พูดว่าอะไรครับเหินเกาใช่ไหมคุณก็เปลี่ยนเนี่ยนะครับ เป็นหาวเกาก็ได้ครับ ความหมายเดียวกัน หรือคุณจะบอกว่า ไอของชิ้นนี้แพงมาก เหินกุ้ย คุณก็พูดเป็นหาวกุ้ย ดังนั้นเนี่ยหาวเลยนะตรงนี้ก็เลยแปลว่าเหนื่อยมากนั่นเองนะครับผม
也会在孤单中流下眼泪。
นะครับประโยคถัดมานะครับ也会在孤单中流下眼泪นะครับคำว่ากูตันเนี่ยนะครับก็แปลว่าโดดเดี่ยวนะครับ อันนี้ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคำว่าเหงาในภาษาจีนเนี่ยจะพูดว่าจี้โม่นะครับ อย่างบอกฉันรู้สึกเหงามากเนี่ยภาษาจีนจะพูดว่าไงคำว่ารู้สึกเมื่อสักครู่เราเรียนไปแล้วถูกไหม我觉得很寂寞หรือจะเปลี่ยนเหินเป็นหาวก็ได้นะครับ เมื่อสักครู่เราเพิ่งเรียนมาถูกไหมครับ我觉得好寂寞在孤单中เนี่ยก็จะแปลว่าเหมือนกับท่ามกลางความโดดเดี่ยว หรือว่าตอนที่เรารู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เนี่ยหลิวเซี่ยเหยียนเลยนะครับหลิวเซี่ยเหยียนเลยเนี่ยก็แปลว่าเหมือนกับน้ำตาไหลรินอ่ะหลิวเซี่ยเนี่ยก็คือแปลว่าไหลลงมานะครับเหยียนเลยก็คือน้ำตานะครับผม โอเคครับคำต่อมานะครับคำว่าอูอูตรงนี้เนี่ยมันเป็นเสียงร้องไห้นะครับผมซึ่งอูอูตรงนี้มันจะไปอ่านเสียงคล้ายกับคำว่าห้าในภาษาจีนถูกไหมครับภาษาจีนคำว่าห้าเนี่ยออกเสียงว่าอูใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนจีนเขาพิมพ์มาว่า555เงี้ยไม่ได้แปลว่าเขาหัวเราะอยู่นะครับแต่แปลว่าเขาร้องไห้อยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้จะต่างกับภาษาไทยถูกไหมภาษาไทยเนี่ย555เนี่ยหมายถึงหัวเราะใช่ป่ะครับเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยบ้านเราอันเนี้ยออกเสียงว่า5ไงมันก็เหมือนกับเสียงหัวเราะ แต่ว่าของจีนเนี่ยคำว่า5ของเขาออกเสียงว่าอู่ซึ่งมัน เสียงใกล้กับคำว่าอูใช่ไหมที่เป็นเสียงร้องไห้นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ
成长的滋味。
สำหรับประโยคถัดมานะครับก็คือเฉิงจางเต๋อจือเว่ยนะครับระวังนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยไม่อ่านว่าเฉิงฉางนะครับแต่ว่าอ่านว่าเฉิงจาง คือคำคำนี้ในภาษาจีนเนี่ยมี2เสียงด้วยกันคือเมื่อไรก็ตามที่มันอ่านว่าฉางจะแปลว่ายาว นะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่มันอ่านว่าจางจะแปลว่าเติบโตนะครับหรือว่าโตขึ้นนะครับอย่างตรงนี้เฉิงจางก็แปลว่าเติบโตนะครับผมแล้วก็จื้อเว่ยตรงนี้นะครับก็แปลว่ารสชาตินะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเรียนคำว่าเว่ยเต้ามาแล้วถูกไหมก็แปลว่ารสชาติเหมือนกันทีนี้ต่างกันยังไงเอ่ยคือคำว่าเว่ยเต้าเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นรสชาติเปรี้ยวเค็มอร่อยไม่อร่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าจื้อเว่ยเนี่ยมันสามารถใช้เป็นรสชาติของนามธรรมก็ได้อย่างเช่นรสชาติของชีวิตรสชาติของ ความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ย
我们也曾彼此依偎。
โอเคครับสำหรับประโยคถัดมานะครับ我们也曾彼此依偎นะครับผม我们ก็คือพวกเราแล้วถ้าพวกคุณภาษาจีนเขาพูดว่าไงครับ你们แล้วถ้าเกิดพวกเขาล่ะ他们曾นะตรงนี้เนี่ยแปลว่าเคยนะครับผม ส่วน彼此เนี่ยแปลว่าเหมือนกับซึ่งกันและกันแล้วก็อีเวยนะตรงนี้เนี่ยอีเวยเนี่ยแปลว่าแอบอิงกันหรือว่าพึ่งพิงกันก็ได้นะครับซึ่งพอรวมกับ彼此依偎เนี่ยมันก็จะแปลว่าเหมือนกับแอบอิงซึ่งกันและกันพึ่งพิงซึ่งกันและกัน
承受着，失去着，依然迎着远方。
โอเคครับสำหรับประโยคถัดมานะครับ承受者失去者依然迎着远方นะครับ承受เนี่ยก็แปลว่าแบกรับนะครับแบกรับภาระก็ได้แบกรับความรู้สึกไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเจอนะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณไปเปิดในพจนานุกรมใช่ไหมมันก็จะแปลว่าเหมือนกับแสดงสภาพหรือแสดง อาการของคำกริยาหรือคำคุณศัพท์ว่าดำรงอยู่หรือว่าแสดงสภาพอย่างต่อเนื่องอะไรใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆบางทีเราก็อ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เอาง่ายๆนะแปลว่าอยู่หรือว่าไว้แล้วกัน อย่างสมมุติเหมือน开着ก็คือประตูเนี่ยเปิดอยู่ก็คือประตูเนี่ยมันเปิดอยู่นะครับมันไม่ได้ปิดใช่ไหมมันเปิดแง้มมาไว้อยู่ดังนั้นเฉิงโซ่เจ๋อเนี่ยก็จะแปลว่าเหมือนกับเราแบกรับไว้อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คืออาจจะแบกรับความรู้สึกไม่ดีแบกรับภาระหรืออะไรเงี้ยนะครับ ชื่อชื่อนะครับก็แปลว่าสูญเสียนะครับ ชื่อชื่อเจ๋อก็คือสูญเสียอยู่นะครับสูญเสียอะไรบางอย่างอยู่นะฮะแล้วก็อี้หรันเนี่ยแปลว่ายังคงนะครับ หญิงเจ๋อแปลว่าเหมือนกับเผชิญหน้าหรือว่ามุ่งไปสู่อะไรเงี้ยนะครับหยวนฟังเนี่ยคำคำนี้นะครับมาจากคำว่าเหยาหยวนเตอตี้ฟังนะครับก็แปลว่าสถานที่อันไกลโพ้นนะครับซึ่งความยากของการเรียนภาษาจีนจากเพลงเนี่ยมันก็คือเหมือนกับบางทีเราต้องไปตีความเพิ่มเติมอะเหยาหยวนเตอตี้ฟังก็แปลว่าสถานที่อันไกลโพ้นเนี่ย ซึ่งนัยยะของเขาเนี่ยมันก็หมายถึง เส้นทางของชีวิตเนี่ยที่ยังอีกยาวไกลอ่ะดังนั้นประโยคนี้นะครับรวมกันนะครับก็คือเหมือนกับตอนนี้เนี่ยเรากำลังแบกรับ ความรู้สึกไม่ดีหรืออะไรพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็กำลังสูญเสียอะไรบางอย่างอยู่แต่ถึงกระนั้นนะครับเราก็ยังคงต้องเผชิญหน้ากับ เส้นทางชีวิตที่ยังอีกยาวไกลนะครับผม
也许你也一样，想拼命遗忘。
ประโยคถัดมานะครับ也许你也一样想拼命遗忘นะครับ也许นะก็แปลว่าบางทีหรือว่าอาจจะ 拼命นะครับ拼命เนี่ยก็แปลว่าเหมือนกับพยายามอย่างหนักนะครับพยายามสุดชีวิตเลยนะครับ อีว่างก็คือลืมนะครับ拼命遗忘ก็คือพยายามอย่างสุดชีวิตเลยนะครับที่จะลืมตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจอยู่นะครับคือคำว่าอีย่างที่แปลว่าเหมือนกันในภาษาจีนเนี่ยจะใช้ไม่ค่อยเหมือนกับภาษาไทยสักเท่าไหร่นะครับอย่างภาษาไทยเนี่ย บอกว่า ฉันชอบกินไอศครีมเหมือนกับเธอเราจะบอกก่อนว่าเราเนี่ยทำอะไรแล้วก็ค่อยบอกว่าเหมือนใครถูกไหมครับแต่ในภาษาจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าเหมือนใครก่อนแล้วค่อยตามด้วยทำอะไร อย่างประโยคว่าฉันชอบกินไอศครีมเหมือนเธอเนี่ยในภาษาจีนจะพูดว่า我和你一样喜欢吃冰淇淋แต่เขาจะไม่พูดว่า喜欢吃冰淇淋和你一样อย่างเงี้ยเขาจะไม่พูดแบบนี้นะครับผม
用力的长大。
用力的长大นะครับ เรามาดูคำว่า用力ก่อนนะครับ用力เนี่ยก็แปลว่าพยายามนะครับใช้ความพยายามอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ย长大ก็แปลว่า โตขึ้นนะครับผม ซึ่งถ้าประโยคนี้ถ้าแปลตรงๆนะครับก็คือโตขึ้นมาอย่างที่แบบว่าต้องพยายามอย่างมากนะครับซึ่งถ้าไปแปลตรงตัวขนาดนี้บางทีเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดแปลให้มันเป็นภาษาคนหน่อยก็คือเราโตขึ้นมาอย่างยากลำบากนะครับผม
就算彷徨也在继续闯。
ครับประโยคถัดมานะครับคำศัพท์ยากๆค่อนข้างเยอะอยู่นะครับจิ้วส่วนผังขวง也在继续闯นะครับจิ้วส่วนเนี่ยก็แปลว่าถึงแม้นะครับผม ผังขวางเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันแปลว่าเดินไปเดินมาอย่างไม่มีจุดหมายนะครับ พอคนเราเดินไปเดินมาแบบไม่มีจุดหมายเนี่ยก็หมายถึงอะไรครับก็หมายถึงเขากำลังสับสนอยู่นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยแปลว่าสับสนก็ได้นะครับจี้ชื่อจี้ชื่อตรงนี้เนี่ยแปลว่า ต่อไปนะครับวิธีใช้คำว่าจี้ชื่อนะครับก็คือจี้ชื่อแล้วก็ตามด้วยคำกริยานะครับก็แปลว่าทำสิ่งนั้นๆต่อไปอย่างสมมุติ เรียนภาษาจีนต่อไปเนี่ยก็จะพูดว่าจี้ชื่อ学习中文แล้วตรงนี้จี้ชื่ออะไรครับฉ่วง ฉ่วงเนี่ยมันแปลว่าลุยนะครับหรือว่าแปลว่าเผชิญหน้าก็ได้นะครับผมอย่างจี้ชื่อฉ่วงเนี่ยก็แปลว่าลุยต่อไปนะครับผม
勇敢者。
โอเคครับผมตรงนี้เนี่ยหยงกันเจอนะครับ หยงกันเนี่ยแปลว่ากล้าหาญนะครับเจอเนี่ยเมื่อสักครู่เราเพิ่งเรียนมาใช่ไหมมันแปลว่าอยู่หรือแปลว่าไว้ก็ได้แต่ว่ามันจะมีอีกความหมายหนึ่งคือมันทำให้เป็นประโยคแบบเขาเรียกว่าทำให้ประโยคนั้นๆเป็นประโยคคำสั่งอะ เหมือนกับคำว่าทิ้งในภาษาจีนแปลว่าฟังใช่ไหมถ้าสมมติเราพูดว่าทิ้งเจอก็แปลว่าจงฟังหรือว่าฟังนะดังนั้นตรงนี้นะครับหยงกันเจอเนี่ยก็จะแปลว่าเหมือนกับจงกล้าหาญหรือว่ากล้าหาญเอาไว้นะอะไรเงี้ย
所谓天黑，不过是以为。
โอเคครับสำหรับประโยคถัดมานะครับ所谓天黑不过是以为นะครับ所谓เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าเทียนเฮยก็คือท้องฟ้าที่มืดมิดใช่ไหมครับรวมกันเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าท้องฟ้าที่มืดมิดปูกัวชื่ออีเหวยนะครับห้าคำนี้เนี่ยรวมกันนะครับมันแปลว่าเหมือนกับมันก็เป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปเองหรือว่าคิดไปล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยตรงเทียนเฮยเนี่ยเอาจริงๆมันเราสามารถตีความมันได้นะครับว่าเป็นแบบเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นปัญหาที่มันแบบรุมเร้าเข้ามาหรือว่ากำลังจะถาโถมเข้ามาเนี่ยก็ได้นะครับ
生命有一种迂回，让我们学会无畏。
โอเคครับประโยคถัดมาครับยาวนิดนึงนะครับ生命用一种迂回让我们学会无畏นะครับ生命ก็แปลว่าชีวิตนะครับผม用ก็แปลว่าใช้ใช่ไหม一种เนี่ยก็แปลว่าชนิดหนึ่งอย่างสมมติเราจะบอกว่า อันนั้นมันเป็นแมวชนิดหนึ่งก็บอกว่า一种猫บอกว่านะเป็นหมาชนิดหนึ่งอี้จงโกส่วนคำว่ายูหุยนะครับก็คือถ้าเกิดคุณไปเปิดหาในพจนานุกรมเนี่ยมันก็จะแปลว่าวกวน นะฮะ ซึ่งอันที่จริงยูหุยเนี่ยมันสามารถสื่อถึงเส้นทางก็ได้นะครับถนนที่แบบมันแบบคดเคี้ยวหรือว่า เลี้ยวไปเลี้ยวมามันไม่ใช่เส้นตรงอ่ะซึ่งเราก็สามารถตีความได้นะครับว่ามันสื่อถึงเส้นทางชีวิตที่มันแบบไม่เรียบง่ายนะครับก็คือความยากลำบากนั่นเองนะครับดังนั้น生命用一种迂回เนี่ยคือถ้าเกิดเราแปลตามตรงเลยมันก็คือชีวิตเนี่ยใช้ความวกวนอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าแปลให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับก็คือจะแปลว่าชีวิตเนี่ยมันใช้อุปสรรคหรือว่าปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ让我们学会无畏นะครับ让ตรงนี้ก็แปลว่าทำให้นะครับ我们ก็คือพวกเราใช่ไหม学会ก็คือเรียนรู้让我们学会ก็คือทำให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ที่จะทำไมครับ无畏ว่า无畏เนี่ยเราเรียนกันไปในต้นคลิปแล้วถูกไหมก็แปลว่าไร้ความกลัวนะครับหรือว่าไม่กลัวอะไรเงี้ยไม่เกรงกลัว ก็คือ让我们学会无畏เนี่ยก็คือทำให้พวกเราเนี่ย เรียนรู้ที่จะไม่กลัวนะครับไม่เกรงกลัว
去飞，现在你走到哪儿，一起走吧。
โอเคครับประโยคสุดท้ายนะครับของวันนี้นะฮะก็คือ去飞นะครับ现在你走到哪一起走吧นะครับ去飞คือไปโบยบินนะครับก็ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะสามารถสื่อความหมายว่าให้เราเนี่ยมุ่งหน้าต่อไปเผชิญหน้าต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ现在你走到哪ก็คือตอนนี้คุณจะไปที่ไหน一起走吧ก็คือไปด้วยกันเถอะ เอาละครับสำหรับคลิปเรียนภาษาจีนจากเพลงอูเว่ยนะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมกับเพลงนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย